ผมอยากจะแนะนำให้รู้จักกับชารีอัลบอนเขาเป็นแลนด์สเคปดีไซเนอร์และก็เป็นผู้ดำเนินรายการ b บ t t e r h แ m นด n d าร r เ e น a u s เ r a l ล a ครับ To teach them about plants, so what to plant where, so they'll have more success when they try things at home. Uh, so each garden bed is for a different setup, like wet soil, dry soil, salt plants, those sorts of things. Hopefully, people can come and get some ideas and some inspiration. That's Fantastic. Thanks so much. Pleasure. Nice, nice to meet you. Nice to meet you. This is a my dad. I've been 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 my dad. i การปลูกแบบไหนซึ่งเป็นการสาธิตทําให้คนที่มาในนี้นสามารถที่จะได้เรียนรู้แล้วก็นําไปปลูกเองได้ที่บ้านในรูปแบบที่ถูกต้องดีนะครับเราจะได้รู้ว่าเวลาเราเลือกต้นไม้ไปเนี่ยมันเหมาะกับอะไรเวฟซอยพันก็คือเพื่อที่ชอบความชื้นของดิน ก็จะสามารถดูได้ว่าโอเคถ้าเราจะเลือกพันธุ์นี้ไปปลูกเนี่ยในพื้นที่ที่มันมีความชื้นก็ควรจะเป็นสายพันธุ์ต่างๆเหล่านี้นี้เป็นลายซอยแพนส์ก็คือสำหรับดินแห้งๆ